Alright, what's up everyone? Welcome to Gongzster Channel again, and today we are traveling from Bangkok to Scotland in Glasgow.
ฮัลโหล ฮัลโหล test หนึ่งสองโอเคเอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อย่างที่เคยเกริ่นไปนะ ในคลิปในในอะไรวะ ในต้นคลิปนะนะครับ ก็เป็นภาพ intro เล็กน้อยนะท่านผู้ชมนะ ก็วันนี้นะผมจะกลับมาพูดเป็นภาษาไทยอีกครั้งแล้วกันนะ เพราะว่าหลังๆเนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปภาษาไทยเลยนะท่านผู้ชมนะ แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะก็คือเอาใจสำหรับแฟนคลับคนไทยโดยเฉพาะเลยนะ ก็ตามคลิปเลยครับ ผมกลับมาแล้วครับ กลับมาที่สหราชอาณาจักรอีกครั้งนะครับ แต่วันนี้รอบนี้เรามาอยู่กันที่สกอตแลนด์สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่คิดว่าคลิปนี้มีความยาวมากเกินไปนะครับ สามารถกดเข้าไปที่สารบัญนะแล้วก็ไปดูสรุปได้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไว้ข้างล่างนะก็ลงไปดูได้เลยนะ ก็จะเป็นการสรุปย่อๆทีเดียว แต่ถ้าใครไม่รีบนะครับ เปิดคลิปนี้นะ ฟังผมไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะครับ เป็นพอดแคสต์สั้นๆแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ระหว่างที่ผมพูดไปเนี่ยท่านผู้ชมนะ ผมจะย่อหน้าจอผมเนี่ยให้มันเล็กๆนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอารูปวิวรูปอะไรที่ผมมาเที่ยวเนี่ยมามาขึ้นไว้ให้ท่านผู้ชมดูนะ จะได้ไม่เบื่อกันนะ จะได้ฟังไปด้วยดูไปด้วยได้นะฮะนะ ก็ โอเคนะครับกลับเข้าเรื่องกันเลย ก็ผมกลับมาแล้วนะฮะเมื่อประมาณหนึ่งปีก่อนเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปประมาณเอ่อประมาณน่าจะประมาณเก้าเดือนนะครับ หลังจากวันก่อนวันที่อัดคลิปนี้เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผมได้อัดคลิปคลิปหนึ่งนะครับ ที่มีชื่อว่าผมกำลังจะกลับไทย แล้วก็จะหน้าปกหน้าตาประมาณนี้ คลิปนี้เป็นคลิปที่มีคนดูเยอะมากนะฮะเป็นคลิปที่คนดูเยอะที่สุดในช่องผมเลยนะฮะคลิปนั้นดูคนดูประมาณน่าจะเป็นแสนคนเลยแหละ ซึ่งก็ตกใจเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ ต้องบอกก่อนว่าขอย้อนความนิดนึงว่าในคลิปนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยก็เป็นตามที่ผมคิดไว้นะ คือผมก็ตั้งใจว่าจะกลับไทยไปนะ เพื่อไปอ่าเก็บเงินนะครับ แล้วก็อ่าเพื่อจะเอาเงินเนี่ยไปทำอะไรอย่างอื่นในอนาคตนะฮะซึ่งจริงๆแล้วโดยรวมนะท่านผู้ชมมันก็มันก็เป็นไปตามที่คิดนั่นแหละนะฮะก็เราก็มีเงินเก็บมากขึ้นนะฮะทำงานนะทำงานแล้วก็อยู่บ้านนะครับ ผมก็ไม่ได้ต้องลำบากอะไรนะฮะไม่ต้องไม่ต้องไปเจอรถติดไปอะไรนะ ซึ่งจริงๆชีวิตมันก็ไม่ได้แย่ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็อย่างที่รู้กันนะครับ เมืองไทยก็คือเมืองไทย ถ้าใครที่เติบโตมากับเมืองไทยเนี่ยก็จะรู้ดีนะครับว่าเมืองไทยเราเนี่ยก็ยังเจริญได้อีกเยอะแล้วกันนะผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะฮะในบางอย่างเนี่ยมันก็ไม่สะดวกสบายเหมือนตอนเราอยู่ต่างประเทศนะฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเดินทางแล้วก็สภาพอากาศอะไรอย่างนี้นะฮะคือจริงๆสภาพอากาศเนี่ยมันร้อนแล้วแหละเป็นหลักนะฮะแต่ถ้าเราอยู่ในเมืองใหญ่ตอนนี้ก็ยังมีปัญหาเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรด้วยนะแต่ก็ว่ากันไป ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ยมันทำให้ผม อยู่ๆไปแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมันน่าเบื่อจังนะฮะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันน่าเบื่อจัง คือมันก็ไม่ได้แย่แต่ทำไมมันน่าเบื่อจัง เหมือนรู้สึกอยากผจญภัยอีก อยากไปเที่ยวอีกอะไรเงี้ยแบบเหมือนกับว่าตอนที่ผมอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย เวลาว่างๆเนี่ยผมก็จะไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ใช่ไหมอ่าบางทีถ้ามีโอกาสผมก็จะทำคลิป YouTube อ่าเอารูปหรืออะไรต่างๆที่ผมเจอเนี่ยไปเขียนลง Facebook ในเพจ Gongzster นะครับถ้าใครที่ติดตามกันอยู่ ผมรู้สึกว่าตอนที่ผมอยู่ไทยเนี่ย ผมไม่มีแรงจูงใจนะเขาเรียกว่าง่ายว่าหมดไฟแล้วกัน ผมรู้สึกหมดไฟนะฮะรู้สึกแบบว่า เฮ้ยทำไมมันเหน็ดเหนื่อยจังวะทำไมมันมันดูแบบไม่อยากทำอะไรเลยวะนอกจากงานเราคืองานเราจริงๆเราก็รู้สึกแบบทำแล้วก็เหนื่อยแล้วอะไรเงี้ย นะฮะจะไปไหนมาไหนก็ไม่รู้จะทำอะไร ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะไปถ่ายอะไรมาให้ท่านผู้ชมดี เพราะว่า เนื้อหาในเมืองไทยเนี่ยก็อย่างว่ากันเราก็เราเป็นคนไทยเราก็มีเนื้อหาในเมืองไทยเนี่ยให้ยูกันเยอะอยู่แล้วแบบก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรมันก็รู้สึกซ้ำๆซ้ำๆนะท่านผู้ชมนะทีนี้ก็เลยถามตัวเองใหม่หลังจากผมอยู่ไทยได้ประมาณสามเดือนเนี่ยผมผมถามตัวเองใหม่นะว่าเอ๊ะเราจะกลับมาใช้ชีวิตแบบนี้เลยแล้วหรออะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นความรู้สึกว่า เรายังไม่อิ่มนะท่านผู้ชมมันยังไม่ มันเหมือนยังต้องการจะไปเที่ยวอีกพูดง่ายๆนะผมอยากต้องการจะไปเที่ยวอีกอยากจะไปผจญภัยอยากจะไปถ่ายคลิปถ่ายรูปอะไรมาอย่างเงี้ยก็เลย เริ่มเกิดอาการลังเลนะตอนที่อยู่ไทยซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจว่าจะเอายังไงดีแต่เราก็ทำงานนี่แหละก็ทำงานทุกวันทุกวันจนกระทั่งก็เลยลองนะครับเอ่อขอที่บริษัทผมเนี่ยแหละว่าเอ้ยขอไปนั่งทำงานที่ต่างประเทศที่ญี่ปุ่นทันทีนึงผมก็ไปนะครับซึ่งจริงๆผมผมก็ทำคลิปเอ่อที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นมาก่อนหน้านี้นะครับประมาณ สามสี่ คลิปเนี่ยก็คือช่วงที่ผมไปทำงานไปเที่ยวไปนั่นแหละครับก็ถ้าใครมีโอกาสก็อย่าลืมไปดูกันนะกลับมาเข้าเรื่องคือคือหลังจากที่กลับไปตอนนั้นเนี่ยตอนที่เราลองไปนั่งทำงานที่ต่างประเทศอีกครั้งเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออเขาเรียกว่าอะไรมันก็สนุกดีว่ะเหมือนกับว่าเราก็ได้เที่ยวด้วยนะได้ทำงานไปด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยนี่แหละโอ้โหนี่เป็นสิ่งที่เราเหมือนเหมือนเหมือนมันเป็นความรู้สึกเดิมๆกลับมาอีกครั้งนะท่านผู้ชมนะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละนี่เป็นสิ่งที่เราเหมือนต้องทำอยากทำในช่วงเวลาเนี่ยในช่วงอายุประมาณเนี่ยครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็โชคยังดีนะครับที่ครอบครัวผมเนี่ยก็ไม่ได้มีภาระอะไรนะไม่ได้มีหนี้สินอะไรแล้วก็พ่อแม่ผมก็ยังสุขภาพแข็งแรงดีนะฮะมันก็เลยเหมือนเป็นตัวจุดประกายบอกว่าเฮ้ยเรากลับไปอีกสักครั้งไหมเออเรากลับไปเที่ยวไปทำงานไปอีกสักครั้งไหมนะอาจจะอีกสักปีหรือสองปีแล้วเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะ ปักลงหลักปักฐานจริงๆอยากจะซื้อบ้านหรืออยากจะทดลองทำธุรกิจอะไรของเราเองเนี่ยมันยังมีโอกาส คือเรายังมีเวลาแล้วอายุเราก็ยังไม่เยอะนะอันนี้คือที่คิดก็เลยนะครับตัดสินใจทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะโอเคกลับมาอยู่ต่างประเทศอีกสักรอบแล้วกันนะฮะอีกอาจจะอีกสักปีหรือสองปีไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่อย่างน้อยๆก็น่าจะปีหนึ่งนะฮะที่เล็งไว้ตอนนี้เออเราก็เนี่ยกลับมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะฮะเราเองก็ได้เที่ยวด้วยนะครับได้ผจญภัยทำงานไปเก็บเงินไปแล้วก็มีโอกาสแล้วก็ไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้นะเติมเต็มในสิ่งที่เราต้องการในช่วงอายุเท่านี้เท่านั้นเองนะท่านผู้ชมนะฮะก็นะครับนี่แหละครับคือผมถึงกลับมาอยู่ต่างประเทศนะฮะ ซึ่งครั้งนี้นะครับผมกลับมาอยู่ที่ เอ่อ ยู เค เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้อยู่ลอนดอนแล้วนะครับเพราะว่าลอนดอนเนี่ยแพงนะครับถ้าใครที่เคยดูคลิปผมมาเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกๆผมจะเคยทำคลิปรีวิวอพาร์ตเมนต์ไว้ด้วยว่าอู้ลอนดอนเนี่ยแพงมากค่าครองชีพแพงมากนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยมันก็อยู่ได้นะครับเพราะว่าเราได้เงินเดือนของที่นั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันก็เสียไปเยอะเหมือนกันในแต่ละเดือนนะฮะเก็บค่าเช่าบ้านค่าอะไรนู่นนี่นั่นนะฮะค่อนข้างแพงนะ ก็สุดท้ายก็เลยเปลี่ยนใจว่ารอบนี้เรามาอยู่เหนือสุดเลยก็คือสกอตแลนด์นะครับผมมาอยู่ที่ glasgow นะฮะนะฮะเรียกได้ว่าก็ตอนนี้มาได้ประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วนะหลังจากในวันที่อัดคลิปเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะเป็นเป็นเมืองที่ดีนะฮะ บรรยากาศก็แตกต่างกับลอนดอนนะเพราะว่าลอนดอนมันเป็นเมืองใหญ่ใช่ไหมท่านผู้ชมนะ glasgow เนี่ยมันก็เป็นเมืองระดับกลางๆนะครับไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากแต่มันก็จะคนละบรรยากาศนะครับกับเมืองลอนดอนนะแต่ค่าครองชีพถูกกว่าเยอะเลยครับนี่เป็นอย่างหนึ่งที่ผมตัดสินใจว่าเอ้ยเรามาที่นี่ดีกว่านะฮะในรอบนี้ ก็หลังจากนี้นะครับท่านผู้ชมนะก็ ผมก็จะพยายามนะฮะทำคลิปให้เยอะขึ้นนะฮะก็บอกตัวเองว่าอย่าขี้เกียจนะครับแล้วก็เล่นเกมให้น้อยลงเอาเวลามาทำคลิปเยอะๆนะท่านผู้ชมนะเริ่มตัดคลิปที่เป็น YouTube Short นะครับหรือคล้ายๆกับเป็น Instagram Reels อะไรเนี่ยครับจริงๆผมก็เลยเริ่มเริ่มลองศึกษาเริ่มเริ่มทำบ้างแล้วนะแต่ยังไม่ค่อยลงไปเล่นเท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวจะพยายามทำแล้วก็ผมอาจจะเริ่มอาจจะทำคลิปแบบนี้เยอะขึ้นนะครับเช่นเป็นการบอกเล่าเรื่องราวให้ท่านผู้ชมได้ฟังเป็นพอดแคสต์สั้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะท่านผู้ชมนะว่า เออผมไปเจออะไรมาบ้างเล่าเรื่องราวสนุกๆให้ทุกคนฟังนะท่านผู้ชมนะเพราะว่า ไหนๆเราก็มาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยอาจจะมีอะไรใหม่ๆที่เฮ้ยมันน่าจะเล่าให้คนอื่นได้รับรู้เหมือนกันนะอะไรอย่างนี้นะก็ติดตามกันต่อไปนะท่านผู้ชมนะใน Gongzster Channel นะอ่ะผมสรุปให้อีกทีแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะคลิกข้ามมาดูบทสรุปนี้เยอะมากแน่นอนนะสรุปก็คือผมกลับมาทำไมนะครับก็กลับมาเที่ยวครับกลับมา ทำคลิปนะฮะกลับมาทำบอกเล่าเรื่องราวให้ทุกคนฟังนะครับ ผมเนี่ยไม่ได้มีความคิดว่าอยากจะมาลงหลักปักฐานอะไรนะผมแค่อยากมาเที่ยวเฉยๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วในอนาคตยาวๆไกลเนี่ยผมก็มีแผนที่อยากจะไปทำอะไรของตัวเองจริงๆนะฮะ เพียงแต่ว่าการมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยในระยะยาวเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เหมาะกับผมเท่าไหร่แต่เรากลับมาเป็นระยะอาจจะปีสองปีเพื่อ ผจญภัยนะครับใช้ชีวิตให้คุ้มเท่านั้นเองนะ โอเค ส่วนสำหรับใครนะครับที่เคยดูคลิปผมก่อนหน้านี้นะครับ โดยที่คลิปที่บอกว่าผมย้ายกลับประเทศหรืออะไรก็ตามนะถ้าใครที่ใครที่ดูคลิปนู้นนะครับแบบครบถ้วนแล้วก็มาฟังคลิปนี้แล้วก็จะเข้าใจทุกอย่างนะครับก็ไม่ว่าจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงนะครับหรือคิดว่าเอ้ยทำผมทำแบบผมดีหรือไม่ดีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะฮะผมก็พยายามอ่านหมดเลยแหละแต่ว่าตอบไหมไม่ตอบไม่รู้นะฮะแล้วก็ไม่ว่าท่านผู้ชมจะคิดยังไงจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยจะว่าผมว่าเฮ้ยทำไมไปอยู่ต่างประเทศทำไมไม่อยู่ไทยนั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเสรีทางความคิดนะครับอยากอยากพิมพ์อะไรพิมพ์เลยนะฮะก็เต็มที่นะครับผมก่อนจากกันไปนะท่านผู้ชมนะพอดีพอดีตอนแรกเนี่ยผมอัดคลิปเสร็จแล้วแล้วก็ ไปอาบน้ำมาแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยลืมไปว่ายังไม่ได้ปิดคลิปเลยนี่หว่าท่านผู้ชมนะก็ก็ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับ Gongzster Channel นะครับกด Like กด Subscribe เอาไว้นะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับไปติดตามนะครับ Gongzster Podcast นะครับอยู่ใน Spotify นะครับจริงๆเนี่ยผมเคยทำไว้นานแล้วแหละแล้วก็อ่าเหมือนกันเลิกทำไปนะครับเป็นปีเลยแล้วก็ตั้งใจว่าครั้งนี้เนี่ยก็จะกลับมาทำแล้วนะฮะแล้วก็รวมถึงนะครับอ่า TikTok ด้วยนะครับนะก็จะมี Gongzster Account นะครับตอนนี้ที่เปิดไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะนะเดี๋ยวเราก็จะมีผลงานลงมาเรื่อยๆนะครับถ้าใครชอบก็ไปติดตามหลายๆช่องทางได้แล้วก็ช่วงนี้ก็พยายามจะทำ Content ให้มากขึ้นนะครับอย่างที่บอกกันนะท่านผู้ชมนะฝากติดตามกันทุกช่องทางแล้วกันนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ